แซนด์วิชแซ่บๆ กินแล้วได้โปรตีนคู่กับขนมปังไร้ยีสต์บอกเลยค่ะทุกคนว่ากรอบนอกหนึบในอร่อยมากๆ หมิวได้แจกสูตรขนมปังไร้ยีสต์ลองไปดูได้ใน YouTube นะคะ หลังจากนั้นหมิวก็จะเอาแผ่นขนมปังเนี่ยหมิวกิน 4 แผ่นเลยค่ะทุกคนก็เลยเอามาอบนะคะ ไฟ 170 องศาประมาณ 15 นาทีนะคะ เปลือกนอกก็จะกรอบ เนื้อในก็จะเหนียวนุ่มค่ะทุกคน หลังจากนั้นหมิวก็ได้ทำไข่คนนะคะ มีใครอยากให้หมิวทำคลิปให้ดูไหมคอมเมนต์กันได้นะคะ เป็นไข่ขาวเอามากวนในกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อย แต่อยากเพิ่มความแซ่บค่ะทุกคน ก็เลยนี่น้ำจิ้มครัวหมีมีหม้อซอสเซิร์ชไม่ต้องค่ะทุกคน ลองใช้ตัวนี้นะคะมิวบอกเลยว่าอร่อยต้องมีติดบ้านค่ะทุกคน เหมือนได้กินน้ำจิ้มไก่ปกติ แต่เป็นน้ำจิ้มไก่แบบ healthy clean มาก ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ทุกคนอร่อยมากจริงๆค่ะหมิวแบบเวลาอยากกินอะไรแซ่บๆนะคะ จะต้องไปเอาน้ำจิ้มของครัวหมีมีหม้อมากินค่ะ และเมนูนี้กินแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ได้โปรตีนจากไข่ขาวได้ carb เชิงซ้อนกับขนมปัง กินแล้วก็อิ่มนานและช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยค่ะ และใครไม่มีเวลากินข้าวนะคะ กินแบบนี้ก็ยังได้ประโยชน์ อย่าลืมลองไปทำทานแล้วก็ไปช็อปน้ำจิ้มติดตู้นะ